สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาห่อกระทงแบบง่ายๆกันให้ดูนะคะ ค่ะเราจะเลือกใบตองที่พอดีพอดีนะคะ ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะคะ เสียบข้างหลังจ้ะ เสียบข้างหลังรัดด้วยจ้ะ บ่ให้ใบตองเคลื่อนจ้ะ อันนี้ใบใบมะพร้าวเลยจ้ะ ใบมะพร้าว ก็พับแล้วก็กดลงเลยจ้ะ เหน็บตะปูก่อนจ้ะ ใบมะพร้าวก็เอาใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ คันอ่อนเกินไปก็สิบ่ค่อยอยู่สิขาดนะจ๊ะ ก็เอาใบที่พอดีพอดีจ้ะ ใบแก่ก็จะสีไม่สวยนะคะ เอาใบกลางๆที่สวยๆนะคะ หมุนจ้ะหมุน อันนี้หมุนหมุนดึงใบตองขึ้นมานำเลยจ้ะ ดึงขึ้นไปดอกใบตองให้แน่นๆจ้ะ เสียบตะปูลงไปเลยจ้ะ เอากรรไกรตอกลงนะคะ เพื่อความแน่น เวลาเหน็บเหน็บตะปูก็เหน็บเฉียงๆจักหน่อยเด้อจ้ะ เหน็บเฉียงๆให้มันขัดกันก็มันจึงสิแน่นนะจ้ะ ถ้าเราเหน็บลงไปตรงๆ เหน็บลงไปตรงๆ มันสิเป็นมันสิบ่ขัดกันนะจ๊ะ มันสิหลวมๆมันมันสิหลุดลงมาได้จ้ะ เวลาเหน็บก็เหน็บเฉียงๆจักหน่อยนะจ๊ะ วิธีเหน็บ วิธีเหน็บกระทง ทำตะปูเฉียงๆนะคะ เหน็บเฉียงๆจักหน่อยนะจ๊ะ เราจะค่อยๆหมุนไปนะคะ ถ้าใบตองเราแก่ขึ้นไป จะทำให้ใบตองขาดเร็วนะคะ อันนี้ก็แข็งเกินไปอยู่จ้ะนี่ เฮ็ดไปให้ใบตองแตกนะจ๊ะ เวลาต่อจ้ะ เราก็จะกบลงไปต่อกันไปเลยนะคะ ถ้าก้านพร้าวเราไม่ยาวเราก็ต้องต่อนะคะ เหน็บเฉียงๆนะจ๊ะ ตะปูก็ตอกลงนะคะ แล้วเราก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ดึง ดึงใบตองไปเรื่อยๆจ้ะ เจียบแล้วก็ดึงขึ้นจักหน่อยจ้ะ ทำทีแรกก็อาจจะยากหน่อยนะคะ แต่เราหัดทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะจะคล่องเองนะคะ สุดท้ายก็พับพับจะพับแล้วก็เอากบดึงมากบ กบจักหน่อยนึงเด้อจ้ะ เสร็จแล้วจะก็เป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ อันนี้มีตวงอยากแก่แน่อยู่จ้ะ อยากแตก ถ้าแก่ก็จะเฮ็ดยากเด้อจ้ะ เอาที่พอดีพอดีนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามา มา มา มาห่อข้างบนกันเลยนะคะ เอาใบตองกบข้างบนอีกจ้ะ ไม้เหน็บไว้อีกคือเก่าจ้ะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ให้พอดีกันนะจ๊ะ เราเอา เอา เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะจ๊ะ เหน็บไว้ก่อน แล้วก็ตัดหมุนหมุนหมุนไปเลยนะคะ แล้วเราก็เสียบเสียบเสียบจีบลงไปข้างๆนี้เลยนะคะ มักแบบใดก็เฮ็ดเอาจ้ะบัดนี้ แม่ติ๊กก็สิเฮ็ดแบบแบนๆจ้ะ ทรงแบนๆนะจ๊ะนี่ แล้วก็จะตัดใบตองให้เท่าๆกันก่อนนะคะ เพื่อความทำง่ายๆนะคะ จะได้ทำง่ายๆแล้วก็เท่าๆกันนะคะ อันนี้แม่ติ๊กสิเฮ็ดแบบแบนๆด้วยจ้ะ อันนี้ทำขายเลยนะคะ ทำขายในวันลอยกระทง เอาแบบรวดเร็วทันใจนะคะ ติ๊กก็จะขายไปนำ เฮ็ดไปนำเลยจ้ะ อันนี้แบบแบนนะคะ เราจะพับแบบง่ายๆ แล้วก็เสียบเสียบเสียบไปเลยค่ะ เสียบแล้วก็ปักดอกไม้ลงข้าง ข้างบนเลยจ้ะ ดอกเรื่องๆ ปัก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 ไปเลยค่ะ ทำแบบทันขายนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าถึงวันลอยกระทงจริงๆเราก็ต้องรีบเร่งนะจ๊ะ อันนี้บรรยากาศจริงแม่ติ๊กขายจริงนะจ๊ะนี่ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ถ้าชอบทรงแบบใดก็เฮ็ดเอาจ้ะ อันนี้เป็นทรงตั้งจ้ะ ทรงตั้งแม่ติ๊กก็จับจีบตั้งปึ๊บดังตั้งปึ๊บเลยจ้ะนี่ เอาอันดอกดาวเรืองเสียบลงเสียบลงก็เป็นอันว่าแล้วเลยจ้ะนี่ เราก็สามารถทำแบบรวดเร็วทันเวลาทันใจลูกค้านะคะ
ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ติ๊กสาวยโสเนี่ยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ